ครับมาต่อกันในช่วงที่ 2 ของเกาะกระแสโลกนะครับคราวนี้มาพูดกันถึงเรื่องที่ไกลตัวผมซะเหลือเกินนะครับนั่นคือเรื่องของบรรดามหาเศรษฐีแล้วก็เศรษฐีเงินล้านทั้งหลายนั่นเองนะครับแหมพูดถึงเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วนะครับคงไม่มีใครเนี่ยไม่อยากได้หรือว่าปฏิเสธแน่นอนนะครับเพราะว่าเงินนี่สามารถทำอะไรเนี่ยได้แทบจะทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อยากจะได้อะไรก็เอาเงินไปซื้อมานะครับทำให้ชีวิตของคนเราเนี่ยสะดวกสบายขึ้นนั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่ว่าคนมีเงินมีทองเยอะๆเนี่ยจะสุขกายสบายใจไปซะทุกเรื่องนะครับเขาบอกว่าหาเงินเนี่ยว่ายากแล้วแต่การจะรักษาหรือว่าการจะทำให้เงินเนี่ยพอกพูนขึ้นเรื่อยๆนี่ยากยิ่งกว่าอีกนะครับและนี่แหละครับก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องกลุ้มใจของบรรดามหาเศรษฐีเขาละครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ อืมค่ะไม่มีเงินก็ทุกข์มีเงินก็ทุกข์นะคะ
นั่นนะสิ
ค่ะแล้วก็จากผลสำรวจนะคะคนรวยกว่า 4,500 คนนะคะแล้วก็ครอบครัวของเศรษฐีพันล้านกว่า 16 ครอบครัวนะคะ
ครับ
ในทวีปยุโรปอเมริกาเหนือแล้วก็เอเชียของเรานี่แหละนะคะของบริษัทกฎหมายแห่งหนึ่งเขาพบว่านอกเหนือจากเรื่องของสุขภาพแล้วค่ะเรื่องที่คนรวยเขาเรียกว่าครอบครัวของคนรวยเนี่ยเป็นกังวลมากที่สุดอีกหนึ่งเรื่องก็คือการส่งทอดมรดกให้กับลูกหลานและลูกหลานเนี่ยจะมีวิธีการรับมือยังไง
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องที่เขากังวลกันมากๆเหมือนกันค่ะ
คือเขากลัวว่าเงินที่เขาอุตสาหามาทั้งชีวิตเนี่ยจะหมดไปกับคนรุ่นลูกรุ่นหลานนั่นเองนะครับการสำรวจครั้งนี้นะครับเขาแบ่งเศรษฐีและพูดง่ายๆออกเป็น2ประเภทนะครับประเภทแรกก็คือบรรดามหาเศรษฐีที่มีสตังค์มากกว่า10ล้านดอลลาร์ขึ้นไปหรือว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
320ล้านบาทขึ้นนะครับส่วนกลุ่มที่2ก็คืออาจจะรวยน้อยหน่อยนะครับเป็นบรรดาเศรษฐีที่มีเงินน้อยกว่า10ล้านดอลลาร์ลงมานะครับ
ค่ะ อืมค่ะและในส่วนของมหาเศรษฐีหลายคนนะคะเขาก็เป็นห่วงว่าลูกหลานของเขาเนี่ยจะไม่สนใจในธุรกิจกิจการนะคะเนื่องจากว่าเกิดมาบนกองเงินกองทองไงคะเลยไม่รู้สึกว่าฉันไม่เคยขาดอะไรเลยในชีวิตนี้นะคะจึงไม่รู้สึกว่าต้องรู้สึกจะต้องกระตือรือร้นที่จะหาเงินเพิ่มหรือว่าเพิ่มพูนทรัพย์สินของตัวเองนะคะเพราะว่าชีวิตเนี้ยเนี่ยแม้ไม่ทำงานก็สุขสบายได้ตลอดชีวิตอยู่แล้วนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ว่าส่วนคนรวยระดับเศรษฐีเนี่ยนะคะเขาก็กลับเป็นกังวลในเรื่องของความสามารถในการสืบทอดกิจการค่ะเพราะว่าเด็กๆเหล่านี้เนี่ยมักจะไม่มีความทะเยอทะยานที่จะหาเงินเพื่อเรียกได้ว่า ทำกันมายังไงก็ทำกันต่อไปอย่างนั้นนะคะไม่มีความคิดที่จะขยับขยายหรือว่าเพิ่มพูนทรัพย์สินที่ตัวเองมีอยู่ค่ะ
อืม ครับก็คือชิลๆไม่ต้องดิ้นรนอีกต่อไปนะครับแหมเงินทองออกเยอะแยะอย่างนี้ใช้ก็ไม่หมดสักทีนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ผลการสำรวจนะครับยังแสดงให้เห็นว่าทรัพย์สินเงินทองของครอบครัวคนรวยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหมดไปนะครับไม่เกินคนรุ่นที่3เท่านั้นเองนะครับ
อืมค่ะ
คือพูดง่ายๆคนรุ่นแรกคนรุ่นปู่ย่าเนี่ยก็ก่อร่างสร้างตัวกันมานะครับสร้างธุรกิจเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับส่งต่อให้คนรุ่นที่2รุ่นลูกปั๊บก็
ค่ะ
เหมือนกับว่าทำให้กิจการเนี่ยยังเจริญยังดำรงได้อยู่นะครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ตอนนี้แหละครับพอมาถึงคนรุ่นหลานเข้ามานี่โอ้โหปรากฏว่า
ค่ะ
ทุกคนรุ่นหลังก็จะคิดว่าโอ้ยเกิดมาบนความเพรียบพร้อมแล้วนะครับไม่เคยรับรู้ถึงความยากลำบากก็เลยใช้เงินกันไม่เป็นนะครับไม่ใช่ใช้เงินไม่เป็นใช้จนแบบว่าแบบไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบนั่นเองไม่รู้จักสร้างนะครับก็คือใช้อย่างเดียวนะครับไม่รู้จักรักษาฐานะของตัวเองเนี่ยให้มั่นคงต่อไปนั่นเองนะครับ
อืมค่ะ สุรุ่ยสุร่ายนั่นเอง ค่ะ อืมค่ะแล้วก็มหาเศรษฐีหลายคนนะคะที่ไม่อยากให้ลูกหลานของตัวเองเนี่ยต้องตกอยู่ในสภาพนั้นนะคะเขาก็จึงใช้วิธีหักดิบค่ะก็คือให้ลูกหลานของตัวเองเนี่ยไปก่อร่างสร้างตัวกันเอาเองเลย
อือหือ ไม่ให้สตางค์ไม่ให้มรดก
ไม่ให้สตางค์แล้วไม่ให้แล้วค่ะอย่างเช่นคุณบิลเกตนะคะมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัทซอฟต์แวร์ที่รวยที่สุดในโลกนะคะเขาได้ออกมาประกาศต่อหน้าสาธารณชนว่าจะไม่มีการยกมรดกให้ลูกทั้ง3คนของเขาอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ อือหือ
แล้วก็ได้ทำเรื่องยกทรัพย์สินทั้งหมดของเขารวมถึงของภรรยาด้วยให้แก่องค์กรการกุศลไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหเป็นลูกนี่ก็คง
เสียใจพอสมควร
เศร้าใจเหมือนกันนะครับมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะครับไม่ให้มรดกเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกคนหนึ่งครับคุณวอร์เรนบัฟเฟตต์นะครับแหมในวงการนักเล่นหุ้นนี่รับรองชื่อนี้มาอันดับหนึ่งเลยนะครับเขาเล่นหุ้นได้เก่งมากนะครับครอบครองทรัพย์สินเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับได้ชื่อด้วยมีสมญานามเลยว่าเป็นนักปราชญ์แห่งโอมาฮานะครับเพราะว่าเล่นหุ้นเก่งมากแล้วก็มาจากเมืองโอมาฮารัฐเนบราสกานั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับบริจาคเงินทั้งสิ้น 99% นะครับของที่ตัวเองมีอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ
อือหือ ค่ะ
ก่อนตายหลังตายเขาบอก 99% นี่ยกให้กับมูลนิธิบิลเกตส์และภรรยานะครับเขาบอกว่าองค์กรนี้เนี่ยเขายกเงินให้หมดเลยเพราะว่าเป็นองค์กรที่สร้างแต่สิ่งดีๆนะครับทำการกุศลแล้วก็ให้เงินกับโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาตินะครับเขาบอกเอาไปเลย
อืมค่ะ ค่ะ
99% เหลืออีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งเอาไว้เก็บกินไว้ก่อน ครับ
<chuckles> ค่ะไม่มีลูกหลานนะคะ
มีครับก็ไม่ให้
อ๋อ อ๋อ
ครับอีกคนหนึ่งก็มีนะครับที่เรารู้จักกันดีเลยในวงการบันเทิงนะครับคุณเฉินหลงแจ็คกี้ชานนะครับก็เพิ่งประกาศเพื่อไปเมื่อเร็วๆนี้เองไม่กี่เดือนก่อนนะครับบอกว่าลูกชายลื้อไปทำของลื้อเองนะครับเงินอันนี้ว่าให้การกุศลเหมือนกันนี่
ค่ะ อืมค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมดิฉันก็ได้ยินข่าวนี้มาเหมือนกันนะคะ
ครับผม
แหมเป็นลูกก็คงเศร้าใจพอสมควรอะนะคะพ่อเนี่ยรวยที่สุดในโลกแต่เรากลับเป็นคนที่จนที่สุดในโลกหรือเปล่า
อืม <chuckles> ครับผม
นะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่เพียงมหาเศรษฐี2-3คนนี้นะคะที่ตัดสินใจแบบนี้นะคะมหาเศรษฐีอีกหลายๆคนทั่วโลกเนี่ยเขาก็เห็นด้วยกับความคิดนี้เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีผู้บุกเบิกเว็บไซต์
ครับ
eBay นะคะปีแอร์โอมิดยานะคะหรือว่านักธุรกิจที่ร่ำรวยมากคนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าไมเคิลบลูมเบิร์กนะคะ
อืม
ผู้หญิงที่รวยที่สุดในออสเตรเลียค่ะจีน่าไรน์ฮาร์ตนะคะหรือว่าแม้แต่เบอร์นาร์ดมาคัสเจ้าของห้างโฮมดีโปเนี่ยก็ยังคิดแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ครับก็เป็นแนวคิดของพวกคนต่างชาติพวกฝรั่งเขานะครับเขาเห็นว่าคนเนี่ยควรจะก่อร่างสร้างตัวด้วยตัวเองนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะยกให้การกุศลไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การทำแบบนี้นะครับเขาบอกว่าเหมือนกับเป็นการแก้ปัญหาหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคนมีฐานะ
ค่ะ
เขาเป็นกังวลนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการแย่งชิงสมบัตินั่นเองนะครับของบรรดาลูกหลานคนในครอบครัวนะครับอย่างที่เราเนี่ยเห็นเป็นข่าวกันอยู่บ่อยๆนะครับอย่างเช่นพี่ฆ่าน้องน้องฆ่าอาอาฆ่าหลานอะไรพวกนี้นะครับเพื่อแย่งชิงมรดกในสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นของเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ของเขาเลยนะครับเป็นของพ่อแม่ที่ก่อร่างสร้างขึ้นมาแล้วอีกอันหนึ่งถ้าเราทำตัวดีๆเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คงไม่ทิ้งให้เราแบบไปหากินด้วยความยากลำบากหรอกนะครับแต่นี้บางคนเขาอาจจะเห็นแล้วว่าถ้าให้ไปนี่รับรองได้เลยนะครับว่า
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ แย่แน่ๆอืมค่ะ
อาจจะมีปัญหามีการแย่งชิงกันนะครับแล้วก็ อาจจะหมดไปโดยเปล่าประโยชน์เลย
ค่ะ
สู้ให้กับองค์กรการกุศลนะครับจะเป็นประโยชน์ต่อคนนับล้านคนทั่วโลกน่าจะดีสักกว่าเขาคิดอย่างนั้นกันนะครับ
อืมค่ะ การมีเงินมากๆนี่ก็เป็นอันตรายอยู่เหมือนกันนะคะ
อืมใช่ครับ
สำหรับคนที่ไม่มีเงินอย่างเราก็อันตรายอยู่เหมือนกันค่ะว่าสิ้นเดือนจะ
ก็อันตรายนะครับปวดหัวทุกเดือนเลย
ได้รับประทานข้าวดีๆไหมอาหารดีๆไหมอะนะคะ
ไม่รู้จักเลยครับสิ้นเดือนรู้จักแต่ก๋วยเตี๋ยว มาม่าตลอดนะครับ
<chuckles> ค่ะเอาล่ะค่ะสำหรับในช่วงหน้านะคะเราจะพาไปดูกลยุทธ์ของตำรวจอเมริกันรายหนึ่งค่ะเขาออกตรวจพื้นที่แบบไม่เหมือนใครค่ะ
<laughs> ครับ อืม ครับ
แล้วเขาบอกว่าวิธีนี้ที่เขาใช้เนี่ยนะคะเข้าถึงประชาชนได้ดีกว่าปกติซะอีกค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะเป็นอะไรนั้นอีกสักครู่ค่ะ
ครับ